ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิยายเสียงจรสจันทร์ค่ะ หากท่านชอบฟังนิยายหลากหลายแนว อย่าลืมกด Subscribe ช่องนี้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ และหากสนใจอยากเป็นครอบครัวเดียวกัน ท่านสามารถสมัครสมาชิกรายเดือน เพื่อรับฟังนิยายจนจบเรื่อง รวมถึงตอนพิเศษที่จะไม่ได้ลงในช่องทางปกติกันได้ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่องนิยายเสียงจรสจันทร์นะคะ และเพื่อเป็นการปฏิบัติตามกฎของ YouTube ฉากเลิฟซีนทุกฉากขออนุญาตตัดออกนะคะ หากต้องการรับฟังฉบับเต็มแบบ uncut scene สามารถดาวน์โหลดเต็มเรื่องได้ที่ mebmarket.com ไปรับฟังกันได้เลยค่ะ บทที่ 12 เรื่องของพรณพันธ์ สิปกรเดินมาถึงรถที่ตนจอดอยู่ ขณะที่กำลังจะเปิดประตู หางตาของเขากลับเห็นใครคนหนึ่งยืนอยู่ข้างเสา ถัดจากที่เขายืนอยู่ไปราว2 ล็อก จึงหันไปมอง ผู้ชายคนนั้นรูปร่างสันทัด ผิวดำแดง สวมกางเกงยีนสีซีดกับเสื้อเชิ้ตสีดำ ทั้งยังใส่แว่นกันแดดปกปิดดวงตาอีกด้วย ครั้นเมื่อเห็นว่าเขามองไป อีกฝ่ายก็ผินหน้าไปทางอื่น แล้วเดินจากไปทันที สิปกรขมวดคิ้วมุ่น เขามั่นใจว่าไม่เคยเจอผู้ชายคนนี้มาก่อน แต่เหตุใดเขาถึงรู้สึกคุ้นเคยกับอีกฝ่าย ราวกับเคยคลุกคลีกันมานานอย่างไรอย่างนั้น ขณะเดียวกันพรณพันธ์ที่ขับรถเพียงลำพังก็เอ่ยขึ้นว่า พี่เทนเขาเห็นแกแล้วล่ะเบส ฉันคงทำไม่รู้ไม่ชี้ต่อไปไม่ได้แล้ว เธอจะบอกพี่เขาเรื่องเมื่อก่อนเลยหรือเปล่า พรณพันธ์ส่ายหน้า อย่าเพิ่งดีกว่า บอกไปเขาก็จำอะไรไม่ได้อยู่ดี อีกอย่างนะ เขาจะเชื่อที่ฉันบอกหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย ทางที่ดีฉันว่าค่อยๆให้เขารับรู้ไปทีละนิดดีกว่า โดยเริ่มจากคฤหาสน์หลังนั้นก่อนเลยเป็นไง แล้วแต่เธอเถอะกิฟ เธอว่าพี่เขาจะถามอะไรเราบ้างล่ะ แล้วเราควรบอกไปทั้งหมดดีไหม พรณพันธ์ฟังที่พุทธิธรถามแล้วก็ได้แต่ถอนหายใจแผ่ว เพราะเธอเองก็ยังไม่รู้ว่าควรจะพูดความจริงไปทุกอย่างให้สิปกรฟัง หรือพูดแค่บางส่วนดี เธอจึงถามพุทธิธรกลับไปว่า เบส ถ้าฉันเล่าทุกอย่างให้เขาฟัง และพี่เขาเชื่อที่ฉันพูดทุกอย่าง ฉันคิดว่าจะให้เขาไปที่บ้านไม้หลังนั้นก่อน แกจะได้ เธอยังพูดไม่จบประโยค พุทธิธรก็เอ่ยแทรกขึ้นมา ไม่เอา ถ้าเราไปแล้วใครจะอยู่กับเธอล่ะ ใครจะคอยช่วยเธอล่ะ เราไม่ไปเราจะอยู่กับเธอ พรณพันธ์ได้ยินอย่างนั้น น้ำตาพลันรื้นขึ้นทันที เธอต้องกระพริบตาหลายครั้ง เพราะกลัวน้ำตาจะไหลลงอาบแก้ม ไม่เอ่ยปากพูดอะไรออกไปอีก เพราะรู้นิสัยอีกฝ่ายดีว่าดื้อรั้นแค่ไหน หนึ่งคนหนึ่งผีนั่งเงียบกันไปตลอดทาง แม้พรณพันธ์จะไม่เห็นพุทธิธรแต่เธอก็รู้ดีว่าเขานั่งอยู่เบาะข้างๆไม่ยอมพูดอะไรออกมาให้ได้ยินราวกับกลัวว่าเธอจะเอ่ยถึงบ้านหลังนั้นขึ้นมาอีก ใช้เวลาอีกราวครึ่งชั่วโมงพรณพันธ์ก็มาถึงคอนโดมิเนียมที่ตนอาศัยอยู่ เธอเดินเข้ามาที่ล็อบบี้หน้าลิฟต์แต่ไม่มีจุดไหนที่จะว่างพอให้นั่งได้เลย โซฟายาวที่ว่างอยู่ก็ไม่เหมาะเพราะโซฟาที่หันหน้าชนกันมีลูกบ้านท่านอื่นนั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ หากอีกฝ่ายได้ยินบทสนทนาที่เธอกับศิปกรคุยกันคงหาว่าพวกเธอประสาทไม่ดีเป็นแน่ เอาไงดีหรือจะชวนเขาขึ้นไปบนห้อง แต่การที่อยู่ดีๆก็ชวนผู้ชายขึ้นห้องของตนมันจะดูน่าเกลียดไปหรือเปล่า เขาจะคิดว่าเธอให้ท่าทอดสะพานให้เขาหรือไม่ ยังไม่ทันที่พรณพันธ์จะได้คิดอะไรต่อเสียงของศิปกรก็ดังขึ้นอยู่ด้านหลัง ทำให้เธอหันกลับไปมองเขาตาโต อ้าวไม่มีที่นั่งเลยแฮะเอาไงดีเนี่ย เขาพูดกับพรณพันธ์แต่สายตากลับมองไปยังที่ว่างด้านข้างของหญิงสาว เธอจึงรู้ทันทีว่าศิปกรคงกำลังจ้องมองพุทธิธรอยู่เป็นแน่ เธอกำลังจะอ้าปากพูดอะไรบางอย่างแต่เสียงของพุทธิธรก็ดังขึ้นในหัวของเธอ ขึ้นไปคุยกันบนห้องพวกเราไหมครับ เธอรู้ว่าพุทธิธรไม่ได้คุยกับตนแต่เขาคุยกับศิปกรเธอกำลังจะพูดว่าไปหาร้านกาแฟนั่งก็ได้แต่กลับได้ยินเสียงของคนตรงหน้าเอ่ยขึ้นมาซะก่อน ก็ดีเหมือนกันไปคุยบนห้องก็ได้คนแถวนี้จะได้ไม่แตกตื่น เขายิ้มเล็กน้อยก่อนผายมือให้เธอเป็นฝ่ายเดินนำไปก่อน พรณพันธ์จึงเดินไปกดลิฟต์โดยไม่ได้พูดอะไร เนื่องจากมีลูกบ้านคนอื่นเดินมายืนรอลิฟต์เช่นกัน เมื่อลิฟต์ขึ้นมาถึงชั้น8ศิปกรจึงเดินตามพรณพันธ์ไปยังห้องพักของเธอ เขามองหนึ่งคนหนึ่งผีเดินคู่กันอยู่ข้างหน้าด้วยความประหลาดใจเพราะเป็นอีกครั้งแล้วที่เขารู้สึกคุ้นเคยกับวิญญาณชายหนุ่มคนนี้ราวกับเคยรู้จักกันมาก่อน จะว่าไปนับตั้งแต่ที่เขาเจอกับพรณพันธ์ความคลับคล้ายคลับคลาหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือเหตุการณ์ต่างๆกลับผุดขึ้นมาในหัวของเขาไม่หยุดหย่อน แต่น่าแปลกที่ไม่ว่าเขาจะพยายามนึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออกว่าเคยเจอกันที่ไหน รวมถึงความฝันประหลาดนั้นด้วยเช่นกัน หากเป็นเมื่อก่อนเขายังนานๆครั้งจะฝันถึงสักทีหนึ่ง ทว่าตั้งแต่รู้จักกับหญิงสาวตรงหน้าเขากลับฝันถี่ขึ้นแทบทุกคืนเลยก็ว่าได้ เขาเห็นวิญญาณชายหนุ่มหันหน้าไปทางบันไดหนีไฟ แล้วโบกมือให้ใครบางคน พอเขาหันไปมองตามจึงเห็นว่าตรงนั้นมีวิญญาณเด็กผู้หญิงคนหนึ่งแอบยืนอยู่ ดูแล้วอายุน่าจะประมาณ 7-8 ขวบ เด็กคนนั้นยิ้มและโบกมือกลับให้แต่พอเห็นว่าเขากำลังมองอยู่ก็ทำหน้าตกใจ รีบผลุบหายเข้าไปในผนังทันที พรณพันธ์คงไม่เห็นวิญญาณเหล่านั้นจริงตามที่เธอเคยบอก เพราะหญิงสาวไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลย เธอหยุดยืนหน้าห้องห้องหนึ่งแล้วหันมามองเขา จากนั้นใช้คีย์การ์ดแตะที่แถบสแกนตรงประตู เมื่อได้ยินเสียงปลดล็อกจึงเปิดประตูเข้าไป พี่เทนนั่งรอที่โซฟาก่อนนะคะ กิ๊บขอเอากระเป๋าไปเก็บในห้องก่อน เธอเดินหายเข้าไปในห้องนอน เขาจึงเดินไปนั่งบนโซฟาตามที่เธอบอก พลางมองการตกแต่งของห้องอย่างอดไม่ได้ เขายิ้มอ่อน เธอคงชอบสีม่วงพาสเทลกระมัง เพราะข้าวของเครื่องใช้ต่างๆก็เป็นสีนี้ แม้กระทั่งผนังห้องยังติดวอลเปเปอร์สีนี้เลย วิญญาณผู้ชายคนนั้นเดินมานั่งฝั่งตรงข้ามกับเขา เป็นเวลาเดียวกับที่พรณพันธ์เดินออกมาจากห้องนอนเช่นกัน เธอนั่งลงที่ตำแหน่งเดียวกันกับวิญญาณเพราะมองไม่เห็นอีกฝ่าย เขาจะบอกก็บอกไม่ทัน เพราะเธอนั่งทับลงไปเลย สุดท้ายวิญญาณผู้ชายจึงต้องเป็นฝ่ายขยับออกไปเอง ชื่ออะไรนะเรา เขาเอ่ยถามผีที่นั่งข้างพรณพันธ์แต่หญิงสาวเลิกคิ้วขึ้นคล้ายกับว่าสงสัยว่าเขาพูดกับเธอหรือไม่ เขาจึงชี้ไปที่วิญญาณผู้ชายตนนั้นแล้วพูดว่า พี่ถามน้องผู้ชายคนนี้น่ะ สิปกรมองด้วยสายตาแล้วอีกฝ่ายน่าจะอายุน้อยกว่าเขาหลายปี จึงเรียกวิญญาณตนนี้ว่าน้อง เบสครับ เป็นแฝดน้องของกิฟ สิปกรเบิกตากว้างด้วยความคาดไม่ถึง อะไรนะ แฝดงั้นเหรอ นี่เรามีฝาแฝดด้วยเหรอกิฟ ประโยคหลังเขาหันไปถามพรณพันธ์เธอพยักหน้ายอมรับ เขาจึงเข้าใจได้ทันทีว่าทำไมวิญญาณผู้ชายตนนี้ถึงตามติดเธอไม่ห่างกาย ที่แท้เป็นเพราะพี่น้องที่เกิดมาพร้อมกันนี่เอง แล้วทำไมถึงยังตามกิฟอยู่ล่ะ ทำไมไม่ไปอยู่ในที่ของตัวเอง แม้พอจะเดาคำตอบได้ แต่เขาก็อยากรู้ว่าอีกฝ่ายจะตอบเขาว่าอะไร ดูจากกลุ่มควันสีดำที่ลอยวนอยู่รอบกายของเบส เขาก็รู้แล้วว่ามีบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้เจ้าตัวไม่สามารถไปสู่ภพภูมิที่ดีได้ ผมเป็นห่วงกิฟครับ อย่างน้อยเวลาเกิดเรื่องอะไรขึ้น ผมก็ยังพอช่วยเหลือกิฟได้ แล้วจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นล่ะ เราสองพี่น้องมีศัตรูด้วยหรือไง เขารู้ว่าอีกฝ่ายบอกไม่หมด เรื่องที่ยังห่วงคู่แฝดของตนก็พอเชื่อได้ แต่การที่วิญญาณยังมีห่วงพันผูกกับคนเป็น จะไม่ทำให้มีควันสีดำโอบล้อมรอบตัวแบบที่เขาเห็นอยู่นี่ เพราะควันลักษณะนี้เป็นเรื่องของคุณไสยสายดำมากกว่า เบสเขาไม่ยอมไปไหนค่ะ เอาแต่ตามติดกิฟนี่แหละ พรณพันธ์ที่นั่งเงียบมาตลอดพูดโพล่งขึ้นมายิ้มยิ้ม น่าเสียดายที่เธอมองไม่เห็นว่าตอนนี้คู่แฝดที่เป็นผีของตนกำลังเอนศีรษะซบลงบนไหล่ของเธอราวกับเด็กน้อยอ้อนผู้ใหญ่ ว่าแต่ทำไมเราถึงไปที่โรงพยาบาลนั่นได้ล่ะ นึกยังไงถึงไปแกล้งพยาบาลคนนั้น ดูเหมือนว่าสองพี่น้องยังไม่สะดวกใจจะเปิดปากเล่าเรื่องส่วนตัว เขาจึงเปลี่ยนไปพูดเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้แทน ทันใดนั้นอยู่ดีๆเบสก็ดีดตัวนั่งหลังตรงพร้อมกับตะโกนเสียงดังว่า ใช่แล้วลืมบอกไปเลย พยาบาลคนนั้นทำเรื่องเลวๆไว้เพียบเลยล่ะ ผีที่โรงพยาบาลบอกมา สิปกรเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย เรื่องอะไรเหรอ ไม่รู้ว่าจะใช่เรื่องเดียวกับที่เขาคิดไว้หรือไม่ เพราะตอนที่เขายืนมองพรณพันธ์ที่โรงพยาบาล เขาเห็นวิญญาณเด็กทารกหลายดวงวนเวียนอยู่แถวนั้น แต่ไม่มีตนไหนกล้าเข้าใกล้พยาบาลที่ชื่อพันธิพา แสดงว่าผู้หญิงคนนั้นคงมีของดีติดตัว เห็นผีที่โรงพยาบาลบอกว่าพยาบาลนั่นรับจ้างทำแท้งเถื่อนด้วย เท่านั้นไม่พอนะ ยังเอาซากเด็กไปขายให้หมอผีใช้ทำลูกกรอกหรือกุมารด้วยล่ะ ถามจริง นางทำขนาดนั้นเลยเหรอวะเบส พรณพันธ์เอ่ยขึ้น พลางหันไปทางที่พุทธิธรนั่ง แต่สายตาของเธอกลับมองเลยไป เพราะอีกฝ่ายมองไม่เห็นวิญญาณคู่แฝดของตน ซึ่งตอนนี้กำลังนั่งพยักหน้าหงึกงัก สิปกรถอนหายใจแผ่ว ว่าแล้วเชียวว่าต้องเป็นเรื่องนี้ เขาเล่าเรื่องที่ตนเห็นวิญญาณเด็กทารกให้ทั้งคู่ฟัง รวมถึงข้อสงสัยที่เขาคิดว่าอีกฝ่ายน่าจะมีของดีติดตัวไว้เพื่อกันผี หรือวิญญาณมาตามหลอกหลอน และถ้าให้เขาเดา คนที่ทำของขลังที่ว่านี่ให้ ก็น่าจะเป็นหมอผีที่นำลูกของนักศึกษาที่ชื่ออาทิตยาไปทำลูกกรอกขายเป็นแน่ แล้วตกลงกิ๊บไปที่นั่นทำไม แล้วนึกยังไงถึงไปหลอกเขาว่าถูกผีสิง เขาถามเธอยิ้มยิ้ม ก็กิ๊บรู้สึกว่ามันไม่แฟร์นี่ ถึงตำรวจคนนั้นจะติดคุกไปแล้วก็จริง แต่ยายพยาบาลคนนั้นยังลอยนวลอยู่เลยนะ เรื่องอะไรที่กิ๊บจะปล่อยให้มันเสวยสุขโดยไม่ได้รับกรรมรับโทษอะไรเลยล่ะ พรณพันธ์พูดถึงตรงนี้ก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่ ก่อนเอ่ยต่ออีกว่า แต่กิ๊บก็ไม่รู้หรอกนะว่าทำแบบนั้นไปแล้วจะได้ผลอะไรไหม นางจะยอมไปมอบตัวแล้วเล่าความจริงหรือเปล่า เรื่องนั้นกิ๊บก็ไม่รู้เหมือนกัน คิดว่านางคงไม่ยอมไปแน่ แต่ก็ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย อย่างน้อยให้นางรู้สึกหลอนจนจิตหลุดตลอดเวลาแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน ว่าแต่พี่เทนเถอะค่ะ ไปทำอะไรที่โรงพยาบาล เขาคิดไว้อยู่แล้วว่าเธอต้องถาม จึงตอบไปว่า พี่ก็จะไปคุยกับพยาบาลคนนั้นเหมือนกัน แต่ไม่ได้ไปทำเป็นผีสิงเหมือนเราหรอกนะ ก็แค่จะไปคุยกับเขาว่าพี่รู้หมดแล้วนะว่าเขาทำอะไรกับนักศึกษาคนนั้นบ้าง แล้วก็จะบอกเขาด้วยว่าพี่นี่แหละ ที่พาคนไปปลดปล่อยวิญญาณออกมาจากห้องนั้น ผีนักศึกษาถึงตามไปหลอกสามีเขาได้ไง และอีกหนึ่งเรื่องที่เขาจะขู่พันธิพาก็คือ เขาจะบอกเธอว่ารอบตัวของเธอมีแต่วิญญาณเด็กทารกตามติดเป็นพรวน ถ้าเขาเอาของขลังที่อีกฝ่ายพกติดตัวออกมาได้ รับรองได้เลยว่าเจ้าตัวจะต้องโดนรุมถึงแน่นอน อย่าหวังว่าจะได้ใช้ชีวิตสงบสุข พรณพันธ์นั่งเงียบไปแต่ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเขาถึงอยากรู้เรื่องของเธอมากอีกหน่อยจึงลองถามไปว่า กิฟกับเบสแยกกันตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอตั้งแต่เกิดเลยหรือเปล่า เขาเคยได้ยินมาว่ามีฝาแฝดหลายคู่ที่ตอนแรกเกิดคนหนึ่งอยู่คนหนึ่งตายและคนที่ตายไปก็จะตามติดคู่แฝดของตน บางรายเป็นเพราะยังไม่ถึงเวลาหมดอายุขัย บางรายก็อยู่เพราะความคับแค้นใจที่ตนไม่ได้เกิด บางรายก็อยู่เพื่อคอยดูแลอีกฝ่ายแต่เท่าที่สังเกตดู คู่ของพรณพันธ์น่าจะเป็นอย่างหลังมากกว่า หญิงสาวส่ายหน้าให้เขา ไม่ใช่หรอกค่ะ ความจริงกิฟกับเบสก็โตมาด้วยกันนี่แหละแต่เบสเขาเสียไปตั้งแต่8 ขวบค่ะ โดนคนสติไม่ดีทำร้ายเอาน่ะ จริงสิพี่เทนกิฟมีพี่ที่รู้จักคนนึงเขาสนใจอยากให้พี่ไปช่วยดูบ้านให้หน่อยค่ะ ความจริงแล้วต้องเรียกคฤหาสน์มากกว่าเพราะหลังใหญ่มากคฤหาสน์หลังนี้เป็นมรดกที่พี่เขาได้มาจากพ่อนะคะเคยเข้าไปอยู่มาช่วงนึงแต่ก็อยู่ไม่ไหวเขาเล่าให้กิฟฟังว่ามีเรื่องแปลกๆในบ้านหลายครั้งจนลูกๆเขากลัวไม่กล้าอยู่ สิปกรขมวดคิ้วเล็กน้อยด้วยความสงสัย แปลกยังไงมีอะไรเกิดขึ้น ก็อย่างเช่นมีเสียงคนเดินในบ้านตอนดึกๆหลายครั้งที่ลูกสาวคนเล็กของเขาชอบนั่งคุยคนเดียวตอนนั้นน้อง5 ขวบค่ะ บางทีน้องก็ทำท่าทางเหมือนกลัวใครบางคน และที่ทำให้พี่เขาตัดสินใจย้ายออกก็เพราะว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งเขาเห็นลูกสาวคนเล็กนั่งอยู่ตรงระเบียงบันไดบนชั้น2ทำท่าจะกระโดดลงมา นับแต่วันนั้นเขาก็เลยพาลูกย้ายออกจากที่นั่นทันทีเลย เรื่องเกิดมานานหรือยัง เขารู้สึกว่าเคสนี้น่าสนใจ ไม่รู้ว่าวิญญาณที่อยู่ในคฤหาสน์หลังนั้นต้องการอะไรกันแน่ถึงได้ก่อกวนคนในบ้านจนอยู่กันไม่ได้จนต้องย้ายออกไปอยู่ที่อื่น จะว่าเพราะเจ้าของเก่าหวงบ้านก็ไม่น่าใช่เพราะผู้ที่เป็นเจ้าของคนต่อไปก็ถือเป็นลูกหลานของตนไม่ใช่หรือ แล้วจะมาหลอกหลอนกันทำไม พรณพันธ์ทำท่านึกก่อนเอ่ยออกมาราวกับไม่ค่อยแน่ใจนัก น่าจะประมาณเกือบปีแล้วค่ะ แล้วก็อีกเรื่องนะพี่เขาเล่าให้กิฟฟังว่าเขาเคยพยายามขายคฤหาสน์หลังนี้มาหลายครั้งแล้วนะแต่ทุกครั้งที่พานายหน้าหรือคนที่สนใจมาดูบ้านทุกคนจะบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าบรรยากาศในบ้านดูมืดทึบอึมครึมอึดอัดเหมือนหายใจไม่ออกทั้งที่คฤหาสน์หลังนี้มีหน้าต่างเยอะมาก หลังคาโดมของโถงตรงกลางบ้านก็เป็นกระเบื้องที่แสงส่องผ่านได้พูดง่ายๆก็คือแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่บ้านจะมืดในตอนกลางวัน อยู่แถวไหนกิฟให้เบอร์พี่กับเขาแล้วให้เขาโทรมาคุยกับพี่ก็ได้นะ เขาสนใจเคสนี้มาก ถ้าเป็นเรื่องติดต่องานกิฟคุยกับพี่โดยตรงเลยก็ได้ค่ะเพราะกิฟรู้จักกับเจ้าของบ้านพี่อยากรู้อะไรถามกิฟมาได้เลยคฤหาสน์หลังนี้อยู่แถวแถวราชพฤกษ์ค่ะ สิปกรดูเวลาจากนาฬิกาข้อมือ เกือบ 14 นาฬิกาแล้ว หากจะไปที่นั่นตอนนี้ก็คงทัน จึงโพล่งออกไปว่า ไปดูตอนนี้เลยได้ไหม ครั้นพอเขาพูดจบ เขาก็อดแปลกใจตนเองไม่ได้ ไม่รู้ทำไมเขาถึงรีบร้อนนัก เคสอื่นๆเขาก็ไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน พรณพันธ์เลิกคิ้วขึ้นราวกับประหลาดใจ ขณะที่เบสก็ยิ้มแปลกๆราวกับมีอะไรบางอย่างที่หญิงสาวยังบอกเขาไม่หมด ถ้างั้นขอกิฟโทรไปหาพี่เขาก่อนนะคะว่าเข้าไปวันนี้ได้ไหมเพราะกุญแจบ้านอยู่กับพี่เขาค่ะ เธอหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาโทรออกเขาจึงเบนสายตาไปมองเบสแล้วเลิกคิ้วให้อีกฝ่ายเป็นเชิงถามว่ามีอะไรอยากบอกหรือไม่ แต่เบสกลับเม้มปากแน่นส่ายหน้าไปมาคล้ายกับว่าอยากพูดแต่พูดไม่ได้ ดูมีลับลมคมในอย่างไรชอบกล สิปกรหันไปมองพรณพันธ์อีกครั้งเห็นเธอคุยกับปลายสายด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส เขาก็รู้แล้วว่าน่าจะเป็นข่าวดี และก็เป็นดังคาดเพราะหลังจากที่เธอวางสายก็เงยหน้าบอกเขาด้วยความกระตือรือร้นทันทีว่า พี่เขาบอกว่าเข้าไปได้ค่ะแต่ต้องไปเอากุญแจที่บ้านพี่เขาก่อนบ้านเขาอยู่บางใหญ่ค่ะไปกันเลยไหมคะ ชายหนุ่มยิ้มอ่อนสองพี่น้องคู่นี้ต้องมีอะไรบางอย่างปิดบังอยู่เป็นแน่แต่เอาเถอะไปถึงที่นั่นก็คงรู้เอง ไปสิไปรถพี่นะ กิฟก็คอยบอกทางพี่แล้วกัน เขาลุกขึ้นยืนพรณพันธ์วิ่งเข้าไปเอากระเป๋าสะพายในห้องนอนขณะที่เบสก็ยืนขึ้นเช่นกันแต่ท่าทางของอีกฝ่ายดูเหมือนดีใจมากที่จะได้ไปที่คฤหาสน์หลังนั้น ตอนไปรับกุญแจคฤหาสน์สิปกรจึงมีโอกาสได้สังเกตชายหนุ่มผู้เป็นเจ้าของบ้าน ผู้ชายคนนี้อายุราว30ปลายสวมแว่นสายตาไร้ขอบบุคลิกและการแต่งตัวดูภูมิฐานท่าทางสุขุมและพรณพันธ์เองก็ดูให้ความเคารพอีกฝ่ายพอสมควร ผมฝากด้วยนะครับถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็ถามกับหนูกิฟเขาได้ ครับผมจะพยายามให้เต็มที่ว่าแต่เห็นกิฟบอกว่าถ้าจัดการเรื่องทุกอย่างได้เรียบร้อยแล้วพี่จะขายบ้านหลังนั้นเหรอครับ แม้เขาจะยังไม่เคยเห็นคฤหาสน์หลังที่ว่าแต่พอได้ยินว่าเป็นมรดกตกทอดมารุ่นต่อรุ่นเขาจึงคิดว่าอีกฝ่ายน่าจะเก็บเอาไว้ ชายเจ้าของคฤหาสน์พยักหน้า ใช่ครับ ครอบครัวผมมีกันแค่4 คนผมกับภรรยาและลูกอีก2อยู่บ้านหลังใหญ่แบบนั้นไม่ไหวหรอกมันใหญ่เกินไปผมอยากขายแล้วเก็บเงินไว้ให้ลูกมากกว่า พอได้ยินอย่างนั้นสิปกรจึงไม่ถามอะไรอีก ในเมื่อเป็นความตั้งใจของผู้เป็นเจ้าของกระนั้นเขาก็หยิบนามบัตรของตนยื่นให้อีกฝ่ายพลางเอ่ยว่า กิฟคงบอกพี่แล้วว่างานหลักของผมคือสถาปนิก ถ้าหากว่าพี่อยากปรับปรุงบ้านหลังนั้นก่อนขายก็ติดต่อผมมาได้ตามนี้เลยนะครับ ชายคนนั้นรับไปพลางยิ้มให้อย่างเป็นมิตรได้ครับ สิปกรกับพรณพันธ์ขึ้นรถแล้วขับออกจากหมู่บ้านในเวลาต่อมา หลังจากที่กำหนดจุดหมายปลายทางใน GPS แล้วพรณพันธ์จึงเริ่มเล่าเรื่องของชายหนุ่มเจ้าของคฤหาสน์ ความจริงแล้วพี่กรณ์เขาเคยเป็นผู้อุปการะของกิฟนะคะ พี่เขา ว่าไงนะ ผู้อุปการะงั้นเหรอ หมายความว่าไงวะกิฟหรือว่าเรา เขาฟังแล้วอดตกใจไม่ได้ เมื่อได้ยินว่าพรณพันธ์เคยมีผู้อุปการะ หรือภาษาชาวบ้านก็คือเด็กเสี่ย เพราะดูทรงแล้วเธอไม่เหมือนเลยสักนิด หรือต่อให้เป็นเรื่องจริง ก็คงไม่มีใครกล้ายอมรับออกมาเต็มปากเต็มคำอย่างชัดถ้อยชัดคำแบบเธอกระมัง พรณพันธ์หันมาถลึงตาใส่เขา เธอคงรู้ว่าเขาเข้าใจเรื่องนั้นผิดไป จึงรีบขยายความให้เขาฟังทันที ไม่ใช่อย่างนั้น โอ๊ยพี่เทนคิดไปถึงไหนเนี่ย ถ้ากิฟมีเสี่ยเลี้ยงจริงๆจะมาหางานทำงกๆทำไม เธอคอนให้เขา ผู้อุปการะที่กิฟพูดถึงเนี่ย ก็คือผู้ที่บริจาคเงินช่วยบ้านเด็กกำพร้าน่ะ พ่อแม่ของกิฟกับเบสเสียไปตั้งแต่พวกเรายังเล็กๆ พวกแม่ๆที่บ้านรวมใจก็เลยเอากิฟไปเลี้ยง แล้วคุณกรณ์กับแฟนเขาน่ะ บริจาคเงินให้บ้านรวมใจทุกปีเลย แวะไปกินข้าวที่นั่นก็บ่อย กิฟกับเขาก็เลยได้รู้จักกันน่ะ สิบปกรณ์หันไปมองหญิงสาวชั่วขณะหนึ่ง แล้วหันกลับไปมองถนนเบื้องหน้าต่อโดยไม่พูดอะไร เพราะเขาคาดไม่ถึงว่าสองพี่น้องนี่จะกำพร้าบิดามารดามาตั้งแต่เด็ก อีกทั้งคู่แฝดของตนยังจากไปอีก เช่นนั้นตอนนี้พรณพันธ์ไร้ญาติขาดมิตร เหลือเพียงตัวคนเดียวในโลกใบนี้เหมือนเขา บ้านรวมใจอย่างนั้นหรือ เขาได้ยินชื่อนี้อยู่บ่อยๆตามข่าว เพราะที่นี่เป็นมูลนิธิที่ช่วยเหลือเด็กกำพร้าที่ไร้ที่พึ่งพิง รวมถึงผู้หญิงที่ถูกทำร้าย ไม่ว่าจะเป็นทางร่างกายหรือจิตใจแล้วไม่มีที่ไป นอกจากนั้น ด้านหน้าของมูลนิธิแห่งนี้ยังเปิดเป็นร้านข้าวราดแกงเพื่อหารายได้เลี้ยงสมาชิกที่อยู่ในนั้นด้วย แต่หากใครไม่มีเงินจ่ายก็สามารถกินได้ฟรี ซึ่งส่วนใหญ่ผู้ที่ไปกินข้าวราดแกงที่นี่ มักจะหย่อนเงินใส่ตู้เกินกว่าค่าอาหารที่ต้องจ่ายจริงทั้งนั้น เพราะถือเป็นการทำบุญ ที่แท้พรณพันธ์ก็เติบโตมาจากที่นั่นอย่างนั้นหรือ ต่อเรื่องพี่กรณ์เลยนะคะ พี่เขาน่ะได้รับคฤหาสน์หลังนี้มาตั้งแต่ยังเรียนอยู่ปี 4 ค่ะ ก็ประมาณ 15 หรือ 16 ปีที่แล้วนี่แหละ เพราะพ่อเขาเสียด้วยโรคหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน แต่ที่น่าแปลกก็คือ แม่ของพี่เขาก็เสียด้วยโรคนี้เหมือนกัน แต่เสียไปก่อนพ่อประมาณครึ่งปี แล้ววันงานศพของพ่อพี่เขานะ อยู่ดีๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่งมาบอกว่าเป็นภรรยาอีกคนของพ่อ และจดทะเบียนสมรสกันตั้งแต่แม่ของพี่กรณ์เสียไปได้1 เดือน และที่มาเนี่ยก็เพื่อจะมาจัดการทรัพย์สินทั้งหมดของพ่อพี่กรณ์แต่พี่กรณ์ไม่ยอม พรณพันธ์พูดถึงตรงนี้ก็เงียบไป เขาหันไปมองก็เห็นว่าเธอทำหน้าครุ่นคิด ราวกับว่ากำลังจัดเรียงเรื่องราวในหัวอยู่ จึงไม่ถามอะไรต่อ เพราะเธอเงียบไปไม่นานก็เริ่มเปิดปากเล่าอีก ในวันที่ทนายอ่านพินัยกรรมหลังเสร็จงานศพพ่อพี่เขา ผู้หญิงคนนั้นบอกว่าพ่อพี่กรณ์เซ็นยกคฤหาสน์หลังนั้นให้ แต่พี่กรณ์ไม่เชื่อ เพราะแต่ไหนแต่ไรมา พินัยกรรมของตระกูลจะระบุเอาไว้เสมอว่าคฤหาสน์จะต้องเป็นทรัพย์สินของลูกคนโตเท่านั้น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จะไม่มีทางยกให้คนอื่นเด็ดขาด เว้นแต่ว่ารุ่นถัดไปไม่มีลูกหลานก็สามารถขายทอดตลาดได้ แล้วผู้หญิงคนนั้นเป็นใครมาจากไหน คุณกรณ์ได้เล่าไหม เขาคิดว่าไม่น่าจะเป็นคนใกล้ชิดกับครอบครัวนี้ ถึงไม่รู้เรื่องพินัยกรรมของตระกูลที่ตกทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ห้ามเปลี่ยนแปลง เห็นว่าเป็นเพื่อนสนิทของแม่พี่กรณ์ค่ะ พี่เขาเพิ่งจะเคยเห็นผู้หญิงคนนี้ตอนงานวันเกิดคุณแม่ปีล่าสุดก่อนที่คุณแม่จะเสีย แต่ก่อนหน้านี้ไม่เคยเห็นมาก่อน งั้นก็น่าจะเพิ่งรู้จักกันไม่นาน คงตั้งใจมาตีสนิทแต่แรกแล้ว เป็นการคาดเดาของเขาล้วนๆ เพราะหากผู้หญิงคนนั้นเป็นเพื่อนสนิทกับมารดาของกรจริง กรก็น่าจะเคยเจอมาหลายครั้งแล้ว น่าจะอย่างนั้นมั้งคะ เพราะพี่กรณ์ก็แทบไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้เลย อยู่ดีๆก็โผล่มาบอกว่าเป็นเมียอีกคนของพ่อ พ่อเซ็นยกสมบัติให้แล้วแต่ไม่มีใครเชื่อ พี่กรณ์ก็ขู่ว่าจะแจ้งตำรวจจับ ผู้หญิงคนนั้นไม่พอใจ ก็เลยโวยวายอาละวาดชี้หน้าขู่ทุกคนว่าถ้าเขาไม่ได้เป็นเจ้าของ คนอื่นก็จะไม่ได้เป็นเหมือนกัน และจะไม่มีใครอยู่บ้านหลังนี้ได้อีก ซึ่งหลังจากนั้นมันก็เป็นไปตามที่ยายคนนั้นพูดทุกอย่างเลยพี่เทน เพราะพี่กรณ์อยู่ไม่ได้จริงๆ อยู่ดีๆพี่เขาก็รู้สึกไม่อยากอยู่ในบ้าน อยู่แล้วอึดอัด อยากอยู่แต่ข้างนอก พอพี่เขาเรียนจบก็ไปต่อโทที่เมืองนอกเลย บ้านหลังนั้นก็ปล่อยทิ้งไว้หลายปี จนพี่เขากลับเมืองไทย แล้วระหว่างที่พี่เขาไปเมืองนอก ก็ไม่มีใครอยู่บ้านหลังนั้นอีกเลยใช่ไหม แล้วผู้หญิงคนนั้นเขาหายไปไหน สิปกรเดาว่าผู้หญิงที่อ้างเป็นภรรยาน้อยบิดาของกรน่าจะทำอะไรบางอย่างกับคฤหาสน์หลังนั้นเป็นแน่ และสิ่งนั้นต้องไม่ใช่เรื่องดี ถึงทำให้ไม่มีใครสามารถอยู่ได้ พลันนั้นภาพเหตุการณ์บางอย่างก็ผุดวาบขึ้นมาในหัวของเขาทันที เป็นภาพมือของเด็กผู้ชายคนหนึ่งกำลังถูกใครบางคนดึงให้ยื่นไปข้างหน้า มีเลือดไหลจากปลายนิ้วชี้ของเด็กคนนั้นหยดลงไปในตลับไม้ขนาดเท่าฝ่ามือ ในตลับนั่นมีอะไรอยู่บ้างเขาก็มองไม่ชัด ผู้ชายที่ยืนถือตลับไม้และบีบเลือดของเด็กผู้ชายให้หยดใส่ตลับ เขาก็มองเห็นหน้าไม่ชัดเช่นกัน จากนั้นก็เห็นเพียงแผ่นหลังของอีกฝ่ายเดินจากไป เพื่อนำตลับไม้ใส่ในหลุมที่ขุดเตรียมไว้ข้างรั้วขนาดใหญ่แล้วกลบดินฝัง อยู่ดีๆสิบปกรณ์ก็รู้สึกเจ็บจี๊ดขึ้นที่ปลายนิ้วชี้ข้างขวา เขารีบตบไฟซ้ายแล้วจอดชิดริมทางเท้าทันที จากนั้นก็หลับตาฟุบหน้ากับพวงมาลัย หัวใจเต้นกระหน่ำอย่างหวาดกลัวสุดขีด ลมหายใจเริ่มติดขัด เพราะเขารู้สึกได้ว่าเด็กผู้ชายคนนั้นคือเขาเอง